คนไข้รอดจากอัมพาตหลังผ่าตัดบายพาสหัวใจด้วยวิธีนี้ การผ่าตัดบายพาสหัวใจเป็นหัตถการที่พบบ่อยเพื่อแก้ไขภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันนะครับ โดยปกติการทำผ่าตัดบายพาสเส้นเลือดหัวใจจะทำด้วยวิธีมาตรฐานก็คือการหยุดหัวใจ และระหว่างที่หัวใจหยุดเต้นก็จะมีการใช้เครื่องปอดและหัวใจเทียมในการดูแลผู้ป่วย ซึ่งหลอดเลือดหัวใจต้องสามารถที่จะหนีบได้ด้วยเครื่องมือ แต่ถ้าผู้ป่วยบางรายมีหินปูนที่หลอดเลือดล่ะ ผู้ป่วยของผมที่อยู่ในรูป มีหินปูนเกาะบริเวณหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งถ้าเราใช้วิธีปกติในการหยุดหัวใจและหนีบหลอดเลือด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หินปูนจะหลุดออกและไปที่สมองทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสสูงที่จะเกิดภาวะอัมพาตหลังผ่าตัดบายพาสเราจึงใช้วิธีการผ่าตัดแบบที่ไม่หยุดหัวใจ และไม่ใช้เครื่องปอดและหัวใจเทียมครับทำให้ผู้ป่วยไม่ต้องถูกหนีบหลอดเลือดที่หัวใจ และด้วยวิธีนี้ก็สามารถลดภาวะแทรกซ้อนเกี่ยวกับเรื่องอัมพาตที่จะเกิดตามหลังการบายพาสเส้นเลือดหัวใจได้ เพราะเราคงเสียดายครับ ถ้าผู้ป่วยเป็นอัมพาตทั้งๆที่หัวใจหายดีแล้ว พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ